สวัสดีครับ มาพบกับ Honda HRV นะครับ 1.8E Minor Change แล้วนะปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 499,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มมาฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 ครับ 7 ปีหรือ 9,400 ครับ 6 ปี รถสวยไม่ได้บางเดิมนะมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ สีดำนะสีสันสวยเงางามนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะ สวยไร้ตำหนิ ลูกค้ามาดูนี่ก็ถ้าซื้อสดก็ขับกลับบ้านได้เลยครับ ภายในสวยๆนะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน AILBAG ABS วิทยุเครื่องเล่นจอนะ พร้อมกล้องมองถอยหลังเนวี่นำทาง ปุ่มพุชสตาร์ทนะ เบาะก็เป็นเบาะหนังครับ เบาะก็สภาพสวยเลยครับใหม่กริบ
มันไม่เคยดีใช่ไหม นะอันนี้
ไม่มีขาดไม่มีแตกรายงานนะครับ
คือเขาต้องการจะช่วยเหลือ
สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ
ถ้า
เส้นกาญจนากรุงเทพ
การ